คือในปัจจุบันนี้เราจะรู้นะครับว่ามีเครื่องมือที่ดูแลความอ่อนวัยของผิวมากมาย ซึ่งเราไม่สามารถเอ่ยชื่อได้นะครับเพราะมันผิดระเบียบของอย.ไม่งั้นก็ถือว่าเป็นการโฆษณาเครื่องมือ แต่เข้าใจเลยว่าเครื่องมือเหล่านี้คือเทคโนโลยีนะครับ เพราะนั้นมันสำคัญมาก ถ้าเราไม่มีเทคโนโลยีไม่มีเครื่องมือเราก็คงจะดูแลความอ่อนวัยของผิวไม่ได้ แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่แค่เครื่องมือและเทคโนโลยีเท่านั้น วันนี้จะเสนอมุมมองอื่นๆให้มากมายนะครับ เพราะถ้าเราไปติดกับดักเรื่องเครื่องมือและเทคโนโลยีอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะไปสนใจแต่เครื่องรุ่นเก่ารุ่นใหม่ชื่อชื่อแปลกๆตามการโฆษณาที่อย.สั่งห้ามเลยนะครับ แต่ให้ตระหนักไว้รู้ก่อนนะครับว่าจำเป็นจะต้องมีเทคโนโลยีใหม่เก่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่อะไรนั้นก็สำคัญอยู่ แต่สำคัญก็ ให้ฟังองค์ประกอบของคลิปนี้ให้ครบนะครับ เราจะได้เข้าใจถ่องแท้ครับ อันนี้น่าสนใจมากกว่าเพราะว่า คำว่าการดูแลผิวหนังให้อ่อนวัยเนี่ยเราต้องดูแลต่อเนื่องนะครับ เช่นว่าสมมติว่าเราอยากจะให้อายุ สี่สิบ กว่า แล้วเราจะดูอ่อนวัยเหมือน สามสิบ ต้นๆหมายความว่าเราต้องดูแลมานานพอสมควร ดูแลมาตั้งอายุ สามสิบ กว่า สี่สิบ กว่า ถ้า ห้าสิบ กว่าจะให้ดูแลเหมือน สี่สิบ กว่าก็ต้องดูแลกันมานาน เป็นไปไม่ได้นะครับว่าคนที่มาดูแลครั้งสองครั้งเราจะถอยเวลาได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นฝีมือ กับการเป็นมือเก่าคือความเชี่ยวชาญ ความเชี่ยวชาญมันต้องมีฝีมือแล้วทำมาทำมานานทำมาซ้ำนาน เพราะฉะนั้นข้อนี้สำคัญกว่าข้อที่หนึ่งนะครับ เพราะการที่เขาทำมานานเนี่ยแสดงว่าเขามีเทคโนโลยีอยู่แล้ว เขารู้ว่าเทคโนโลยีอะไร ประกอบกับเทคโนโลยีอะไร ถึงจะเป็นภาพรวมได้ ให้เข้าใจนะฮะเหมือนกับเวลาเราจะทำคลิปเนี่ย เราจะต้องมีพวก ทีมงานที่ดีนะครับไม่ใช่ก็จะต้องใช้เครื่องมือในการตัดต่อในการที่จะ ดูแลเรื่องเสียงดูแลเรื่องแสงอะไรต่างๆเครื่องมือของเขาเนี่ยถ้าใช้ได้งานเนี่ยเป็น ที่เขารู้ว่าจะต้องปรับเขาก็ไปซื้อมา แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นใหม่เสมอ เป็นรุ่นที่เขาใช้งานได้เขาเหมาะมือเขาแล้วก็จะเห็นข้อดีข้อด้อยของเทคโนโลยีแต่ละรุ่นและแต่ละเครื่องเราก็จะมาภาพรวม อันเนี้ยเขาเรียกว่ามีฝีมือเป็นความมีความเชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจความเชี่ยวชาญความชำนาญแล้ว ข้อนี้สำคัญกว่าข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สามนี่ก็เลยเป็นข้อยืนยันนะว่าต้องมีทั้งสองอย่าง เพราะว่าถ้าเรามีข้อที่สองอย่างเดียวเราจะปฏิเสธข้อที่หนึ่งเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าความเชี่ยวชาญและความชำนาญและฝีมือเนี่ย มันต้องเกิดจากเทคโนโลยีที่มีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีทั้งสองอย่าง ให้เข้าใจเลยความว่ารุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่นะครับอย่างเช่นกล้องจะเป็นรุ่นใหม่หรือกล้องจะรุ่นเก่าเลนส์จะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าขอให้เขาใช้งานเพราะว่าเขาจะรู้เองว่าบางครั้งรุ่นนี้เหมาะกับอันนี้รุ่นนั้นเหมาะกับอันนั้นรุ่นใหม่ที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ว่าไม่ดีแต่มันบางทีมันเกินความจำเป็นเพราะว่าเขามี เครื่องมืออื่นที่เหมาะสมเพราะว่าเขาไม่คล้อยไปตามการตลาดเพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าวิธีดูก็คือคุณหมอที่ดูแลเราเนี่ยเขาจะมีเครื่องครบมากกว่าไม่ใช่เครื่องใหม่หรือเครื่องเก่าเขามีเครื่องครบถ้าเราเขาครบก็หมายความว่าเวลาเราดูความอ่อนไหวของผิวเขาดูตั้งแต่ชั้นในสุดออกมานอกสุด กว้างสุดลึกสุดอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีครบนะครับเราก็จะจัดให้เหมาะสม ให้คิดอย่างนี้แล้วเราจะเข้าใจ สุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะฮะอันนี้ เพื่อให้เข้าใจเลยว่าคนที่มี ความต้องการในการที่จะดูแลความอ่อนวัยของผิวเราเนี่ยแต่ละคนแต่ละสไตล์เนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับการดูแลเรื่องเสื้อผ้าเหมือนกับการดูแลเรื่อง ทรงผมดูแลเรื่องหุ่น body เนี่ยเราต้องหาคนที่เราถูกใจคือเพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำสำหรับคนที่จะเข้ามาสู่ วงการนี้ไม่ว่าเป็นหมอหรือไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่มารับบริการเนี่ยขอให้ fine tune กันให้ถูกใจเพราะว่าท่านต้องดูแลกันต่อเนื่องเป็นนานๆเลยนะครับท่านถึงจะรู้ว่าสิ่งที่ลงทุนนำไปเนี่ยมันได้ผลจริงทางฝ่ายหมอก็จะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย จริงๆเขาทำมันมาห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีเขาจะรู้เลยว่า เขาทำแล้วมันได้ผลจริงนะแล้วก็คนไข้ที่มารับการบริการเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าอันนี้ถูกใจเขาเพราะว่ามันเสริมเพิ่มเติมความรู้ในการดูแลต่อเนื่องเราก็จะรู้เลยว่าสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยมันได้ผลในทั้งสองด้านก็คือหมอก็รู้สึกตัวเองว่างานที่ทำไปนี่มีคุณค่าคนไข้ก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ทำไปก็มีความคุ้มค่านะครับมีคุณค่าและมีความคุ้มค่าไปด้วยกันครับ ถ้าอยากจะให้โปรแกรมนี้นะครับดำเนินต่อไปแล้วทำให้เกิดประโยชน์เนี่ยช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันกดไลค์แล้วก็ให้ช่วยให้กำลังใจกด subscribe กันด้วยนะครับ